ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ความ อัจฉริยะและความ แนวคิดของคนไทยนะครับนี่คือรถไฟโอ้โห อันนี้รถไฟจิ๋วเนี่ย เราจะมานั่งกันนะครับตอนนี้ ณ ปทุมคาเฟ่ อันนี้ผู้โดยสารสองคนก็ไปใช่ไหมครับ ผู้โดยสารสองคนก็ไป โอ้โห อันนี้คือเป็นช่วงเวลา แลงๆ อะเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย เราจะมองเห็นทุ่งนา ถ้ามาในช่วงงามๆ มาช่วงไหนครับ
จะเป็นช่วงเย็น
ช่วงเย็น
ประมาณสัก 6 โมง
ประมาณสัก 6 โมงนะครับ ถ้ามา เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขออนุญาตถามก่อนว่าที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีอยู่ มีพิกัดไหมครับ
ตำบลบ้านกลางนะครับ ก็อยู่ใกล้มหาลัยปทุมธานีนะครับ
โอเคครับ นี่พร้อมเลยครับ ขออนุญาตนะครับ คือผมถ่ายคลิปวิดีโอ ผมจะไปลง YouTube ได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ ยินดี ช่องบ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວนะครับ วันนี้เรามาจากประเทศลาวเลยครับ มาตามรีวิวนะครับ มี FC หลายๆ ท่านอยากให้เรามารีวิว ณ ปทุมคาเฟ่นะครับ เป็นรถไฟที่ใครเป็นมีความแนวคิดทำอย่างนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ เจ้าของร้านพอดีเป็นเพื่อนกับคนที่นำเข้ามา ครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นแนวคิดทำเป็นรถไฟเก๋ไก๋เนาะ
ครับ
เอ้า ไหนอ่ะ พร้อมหรือยังอ่ะ พร้อมหรือยังอ่ะ ผู้โดยสาร <laughs> ผู้โดยสารพร้อมหรือยัง ท่านผู้ชมครับ นี่คือแนวคิดและความอัจฉริยะของคนไทยนะครับ ที่มีแนวคิดในการ สร้างสรรค์ผลงานนะครับ เพื่อ ทำให้เกิดความแปลกและเกิดความโดดเด่นนะฮะ คือสถานที่แห่งนี้จะโดดเด่นด้วยธรรมชาตินะฮะ จากการสอบถามนะฮะ พี่ที่ ผู้ดูแลนะครับ อาจจะเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ ท่านได้บอกว่าเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติทุ่งนา แล้วก็จะได้สัมผัสกับ ความเป็นบ้านๆนะฮะ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้นะฮะ บ่าวโบ้ก็นั่งอยู่บนรถไฟนะ รถไฟจิ๋วนะ คือนั่งได้นะท่านผู้ชมครับ นี่คือแนวคิดนะ แนวคิดและ จินตนาการ บวกกับการผสมผสานนะครับ เทคโนโลยีนะฮะ เทคโนโลยี อาจจะบอกว่าเทคโนโลยีได้นะครับ วิ่งบนทุ่งนานะครับ สถานที่แห่งนี้คือ ณ ทุ่งนาคาเฟ่นะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ มุมนี้ครับ บ่าวต้น บ่าวต้น ไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ใครจะเดินทางไปด้วยกับบ่าวโบ้นะครับ ด้วยขบวนรถไฟ นะฮะ ที่มีความเร็ว ไม่เร็วมากนักนะฮะ บนถนนหมายเลข347นะฮะท่านผู้ชมครับปทุมธานีนะฮะ สามารถพาลูกพาหลานนะฮะพาเพื่อนๆพาแฟนนะฮะ มานั่งชมวิว แบบ ทุ่งนาทุ่งนานะครับก็คือแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะฮะท่านผู้ชมครับจะแดดจะไม่แรงนักนะครับ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วปูนปูน ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะประเทศไทยเขาจะมีการพัฒนานะครับเพราะมีแนวคิดและมีจินตนาการสร้างสิ่งแปลกๆขึ้นใหม่นะฮะสร้างเรื่องราวและก็ สร้างผลงานที่ไม่เหมือนใครนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่คือทุ่งนาและจะมองเห็นรถนะฮะคือสถานที่อย่างนี้ติดกับถนนนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะฮะท่านผู้ชมครับบ่าวโบเองก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะฮะสายสีแดงนะครับมาจากสถานีกลางบางซื่อนะฮะมาลงที่สถานีรังสิตนะฮะท่านผู้ชมครับ ว้าว นี่คือความสวยงามนะครับความ บอกกันเลยว่าสุดยอดครับสุดยอด มีผู้โดยสารมาด้วย คือจะวิ่ง2รอบนะฮะท่านผู้ชมครับ นอกจากการนั่งรถไฟนะครับรถไฟจิ๋วแล้วก็ยังมี ซุ้มนะฮะซุ้ม ที่นั่งรับประทานอาหารนะฮะนั่งชมวิวนะฮะ ทานเครื่องดื่มนะฮะท่านผู้ชมครับเหมาะกับการนั่งพักผ่อนชิลๆนะฮะช่วงยามเย็นนะฮะท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็จะมีช่วง ที่มี นาข้าวนะครับที่เป็นข้าวเขียวนะแล้วก็จะเป็นข้าวออกรวงนะฮะและก็จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับนี่คือฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับท่านผู้ชมครับ มากับรถไฟของเรานะครับขอโทษขออภัยนะครับบ่าวโบ้ก็จะชอบพูดว่ารถไฟฟ้าทุกครั้งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาสีเขียวนะท่านผู้ชมครับโอ้โหบรรยากาศแบบว่าโอเคเลยครับท่านผู้ชมครับคุ้มนะฮะคุ้มนะครับกับการนั่งในราคา60 บาทต่อหนึ่งท่านนะฮะบ่าวโบอยากให้มานะครับอยากให้มาจริงๆนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากมานะครับพิกัดง่ายๆนะครับพิมพ์คำว่า ทุ่งนาคาเฟ่จะขึ้นเลยฮะตามพิกัด Google นะครับสามารถเดินทางมาได้ ด้วยรถส่วนตัวนะครับหรือว่ารถ สาธารณะนะฮะรถไฟนะครับรถไฟก็มีมานะครับลงสถานีบางซื่อแล้วก็นั่งรถไฟนะครับมาสถานที่อย่างนี้ รถเมล์นะครับรถเมล์มาต่อนะครับขอโทษขออภัย สองท่านก็รถไฟก็เริ่มจะออกจากขบวนนะครับท่านหนึ่งก็น่าจะออกจากขบวนได้เหมือนกันนะครับ สองรอบนะครับในการนั่งนี่เลยจะมีคลองน้ำเหมือนเลยครับเหมือนรถไฟวิ่งจริงเลยครับ ใครพร้อมที่จะกลับบ้านนี่ฮะ สายอีสานมาเด้อสายอีสานมาเด้อ สายเหนือก็ไปได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ว้าว ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับสถานี ว้าวบ่อยากลงเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮอดจนได้ อันนี้คือหน้าตาของรถไฟนะท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาสัมผัสแล้วก็มาเห็นนะครับบอกเลยว่า สุดยอดนะครับ ขอโทษอีกทีนะครับเมื่อกี้นี้ไม่ทันได้พิกัดเลยครับสถานที่อย่างนี้อยู่ที่ไหนครับเอาอีกทีครับ
ที่ปทุมธานีนะครับตำบลบ้านกลางนะครับ อยู่ใกล้กับมหาลัยปทุมธานีครับ
ถ้าเดินทางจากสถานี รังสิตเนี่ยรถไฟมายังไงฮะ
ก็จะมีทั้งแท็กซี่นะครับหรือว่าถ้าจะมาเองเนี่ยมาจากทางสถานีรถไฟรังสิตเนี่ยก็จะมาทางเส้น นนทบุรีนะครับปากเกร็ดในทางนี้ครับจะมาถึงครับก็เอาง่ายๆครับก็คือ
ใกล้กว่าใช่ไหมพี่
ปากเกร็ดใกล้กว่ามันก็อ้อมนิดนึงนะครับแล้วมันจะมีเส้นทางนี้พอดีผมก็ไม่ค่อยรู้จักแต่ปักหมุด คำว่าณปทุมธานีไอ้ณปทุมคาเฟ่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้นทางบอกมาเลยมันจะใกล้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป
ถ้า ทางอีสานนะครับทางอีสานก็จะมีที่สุรินทร์
สุรินทร์
ครับสุรินทร์ก็มีที่หนึ่งนะครับ
แสดงว่าไม่ใช่สถานที่ที่นี่ที่เดียวนะครับที่มีแบบ
ใช่ครับแล้วก็ที่
ยังมีสาขาอื่น
ครับผมสาขาอื่น ครับที่สุรินทร์ก็มีทางอีสานนะครับแล้วก็ทางเหนือก็จะเป็นเชียงราย
พี่
นะครับกาเดน่าคาเฟ่
แล้วเพชรบูรณ์มีไหมเขาค้อใช่ไหม
มีครับมีหนึ่งที่ใช่ครับที่เขาค้อเลยที่เพชรบูรณ์ที่กำลังนะ
โอ้เห็นแวบๆอยู่ครับตอนนั้น
ใช่ครับ
ปีใหม่นี่มีบริการกางเต็นท์ไหมพี่
ที่นี่เราจะไม่มี
นี่คือรถไฟนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือความอัจฉริยะของคนไทยนะและก็แนวคิดที่ไม่เหมือนใครที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นนะครับบอกกันเลยว่าหนึ่งเดียวของไทยนะครับไม่ก๊อปใครแน่นอนครับ นำเอารถไฟที่วิ่งนะฮะออกต่างจังหวัดนะฮะมา เป็นแนวคิดรถไฟจิ๋วนะสามารถชมทุ่งนาสวยๆนะครับนี่เลยครับเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้เองก็เอาภาพ ความแปลกเนี่ย และก็ความที่เป็นเอกลักษณ์นะรถไฟนะครับแบบไทยนะเอาจะบอกว่าแบบไทยก็ได้นะครับเพราะว่ารถไฟที่จำลองมานี่คือรถไฟที่วิ่งในเมืองไทยนะครับแล้วก็เอามา ทำเป็นรถไฟแล้วก็ทำรางรถไฟนะครับวิ่งนะครับ วิ่งอยู่บนทุ่งนานะครับท่านผู้ชมครับเป็น ภาพบรรยากาศแล้วก็เป็นจินตนาการที่บอกก็ได้ว่า เก๋ไก๋อีกหนึ่งบรรยากาศ โอ้โห อยากให้ท่านผู้ชมได้มานะครับอยากให้ FC นะครับท่านใดที่อยากจะมานะครับอยากให้มาลองสัมผัสดูนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโอ้
บายเหมาลำคนเดียวค่ะ
ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ รถไฟนะครับรถไฟระหว่าง อะไรดีระหว่างทุ่งนาก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับไม่ใช่ระหว่างเมือง นี่คือแนวคิดนะฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านะครับน่าชื่นชมนะครับประเทศไทยนะครับ ทำอะไรนะครับเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่าง อย่างที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นได้เฮ็ดได้เห็นได้สัมผัสนะตอนนี้นี่คือของจริงนะพี่น้องนะ บ่แม่นของปลอมนะครับ บ่แม่นภาพ AI อย่างที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นไว้ให้ ก่อนเบื้องต้นเนาะทุกท่านเนาะ เป็นความสามารถและก็แนวคิดของคนไทยนะจินตนาการนะครับออกแบบขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะฮะเป็นที่ชื่นชอบนะฮะของ นักท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันธรรมดานะฮะนักท่องเที่ยวก็จะ ยังไม่ค่อยมีนะครับน่าจะเป็นช่วงวันหยุดนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ก็ถือว่า ได้มาเห็นนะครับสถานที่จริงนะครับก็ถือว่ามีความสุขนะครับเก็บภาพบรรยากาศ แบบณปทุมคาเฟ่นะครับแบบรถไฟจิ๋วนะฮะ ก็เคยได้เห็นนะครับสัมผัสแล้วก็ได้ดูในสื่อโซเชียลนะครับวันนี้ก็ได้มาเห็นของจริงนะฮะสัมผัสจริงบอกเลยว่า สุดยอดแนวคิดแล้วก็ การสร้างสรรค์ผลงานนะครับนี่ก็อีกหนึ่งผลงานที่ประเทศไทยได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักและก็เป็นที่นิยมนะครับของนักท่องเที่ยวนะฮะ สายธรรมชาตินะฮะ สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ ขอดูใกล้ๆนะครับเหมือนของจริงเลยครับของจริงเลยนะเนี่ย มื้อนี้บาวโบเองก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้พี่น้องเอ๋ยมากับไอ้ต้นนะฮะไอ้ต้นเพิ่นก็อยากมาแฮงอยากมาแฮงไอ้ต้นฮู้ได้แนวใดว่าเพิ่นมีแบบนี้สิ่งจังซี่อยู่นี่นะ
เบิ่งเห็นใน YouTube เขา แปลว่าคิดฮอดบ้านคิดฮอดซ่องก็กูต้องไปได้สักครั้งหนึ่งแหละเพราะว่าปทุมธานีเพราะว่าอ้ายอยู่นนทบุรีกับปทุมธานีมันก็บ่ไกลกันหั้นนะค่ารถก็ประมาณ100กว่าบาทมันก็คุ้มแบบว่าเฮาสิไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดไกลๆมันบ่มีเวลาอันนี้เลิกงานมานั่งรถบ่พอฮอดชั่วโมงซ้ำ คือรถจาก กรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อมาลงสถานี รังสิตแล้วก็นั่งสองแถวต่อมานี่ก็ 120 บาทนั่งสองแถวมาเนาะ
อ๋อ จังซี่อ้ายจังซี่ เป็นหยังอ้ายคืออยากมาจุดนี้อ้ายมีหยังในใจอยากเห็นอยากสัมผัสบ่
แบบว่า ขอเว้าตามซื่อนี่แหล้วอยู่บ้านนอกคอกนาอยู่บ้านอ้ายก็มีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะมีต้นตาลไว้นี่เวลาไปหางูหาควายก็เห็นเขาขึ้นหมากตาลก็ขอกินนำเขาแต่ยังน้อยเพราะว่า
อืม
แต่ยังน้อยบ่มีฮอดขวดหายน้ำไปกินกอกน้ำไปกินก็เลยเห็นเขาขึ้นหมากตาลก็ขอกินหมากตาลนำเขา
อ๋อ
ก็เลยซึมซับบรรยากาศแบบนั้นซึมซับบรรยากาศแบบ หอมกลิ่นดินกลิ่นหญ้ากลิ่นขี้งัวขี้ควายและอยากมาสัมผัสถือว่าเขาบ่มีควายก็อย่าแต่เขามีตอเฟืองแล้วก็มีต้นตาลเนาะ สิ่งที่อยากสัมผัสสิ่งที่อยากมาหั้นนะ ถ้า
แล้ววันนี้อ้ายความแปลกใหม่ที่อ้ายเห็น
แบบว่า งึดความคิดคนไทยเนาะ
อ๋อ
งึดความคิดคนไทยแบบว่าเฮ็ดจั่งใดเอารถไฟน้อยๆนะมา เขาเอาหยังอันใส่หัวมันหั้นนะเอาจักรยี่ห้ออิหยังเฮ็ดจั่งใดมันยังไปได้หั้นนะ คนโง่คืออ้ายนี่อ้ายคิดบ่ออกว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดอันนี้นะ แบบว่าเนาะถ้าเฮ็ดให้มันใหญ่กว่านี้เอาเครื่องใหญ่กว่านี้ก็ถือว่า ຊິດີກວ່ານີ້ເນາະ ແຕ່ນີ້ລົດໄຟຈິ๋ວແບບວ່າຜູ້ໃດ ອ້າຍກໍຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ ອ້າຍທີ່ເຄີຍມານັ່ງເນາະ ຄິດວ່າເຂົາເວົ້າລົດໄຟຈິ๋ວ ລົດໄຟຈິ๋ວແບບໃດ ບັດມາເຫັນກັບຕາ ແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍງຶດໃນການປະດິດໃນການສ້າງຂອງເພິ່ນອີກ ນີ້ເນາະ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ເຮົາໄດ້ງຶດນະ ຄົນອື່ນເຂົາກໍງຶດຄືກັນ ເຂົາກໍມາທ່ຽວຄືກັນເນາະ.
ອ້າຍລອງນັ່ງແລ້ວບໍ່?
ນັ່ງແລ້ວເດ້ ນັ່ງແລ້ວວ່າງຫັ້ນ ນັ່ງລອງເບິ່ງແລ້ວວ່າງຫັ້ນເນາະ ຖືວ່າຕົ໋ວ 60 ບາດ ວິ່ງສອງລອບ ຖືວ່າຄຸ້ມເນາະທຸກຄົນ ເງິນ 60 ບາດ ເຂົ້າຈານໜຶ່ງ ວ່າງ່າຍຊະ. ມາຢູ່ນີ້ບໍລິການເປັນກັນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ ມີແບບມີກະດິ່ງອີກເນາະ ມີກະດິ່ງຄືວ່າແບບວ່າລົດໄຟດີເຊວລາງ ແບບເຮົາຂີ່ເມືອຕ່າງຈັງຫວັດຫັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ມາແລ້ວ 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 ຂະບວນນີ້ຂະບວນ 4121 ເດີທຸກຄົນເດີ ຂະບວນນີ້ເດີ 4121 ເນາະ ປາຍທາງອຸບົນລາຊະທານີເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້ໂຫ
<laughs> ປາຍທາງອຸບົນລາຊະທານີເນາະ ເນາະ. ໂອ້ ລະບົບຄວບຄຸມເພິ່ນຢູ່ນີ້ທຸກຄົນເນາະ ລະບົບຄວບຄຸມເພິ່ນຢູ່ນີ້. ໂອ້ໂຫ ໄປ
ໃຊ້ລະບົບຄວບຄຸມແບບຄົນຄວບຄຸມນີ້ອ້າຍ
ລະບົບແບບຄວບຄຸມ ແບບຄວບຄຸມຢູ່ໃນມືເນາະ ໃຊ້ແບບວ່າຄືກັບເມົາເນາະ ໃຊ້ເມົາຄວບຄຸມ.
ແລ້ວຖ້າອ້າຍຄິດວ່າຖ້າອ້າຍເມືອບ້ານເຮັດແບບນີ້ຊິເຮັດໄດ້ບໍ່?
ຍອມຮັບວ່າເຈົ້າຂອງໂງ່ເນາະ ເຮັດບໍ່ໄດ້ ຢູ່ທາງໃນມັນຫັ້ນນະ. ຈັກແລກຄັນເຮົາວ່າສຳຜັດແບບວ່າເຂົາເຮັດຈັ່ງໃດ ແບບວ່າເບິ່ງເຂົາເຮັດປະມານເດືອນໜຶ່ງເນາະ ຖ້າໃຫ້ຄິດແບບນີ້ຄິດບໍ່ອອກ ຍັງຄິດບໍ່ອອກວ່າເຂົາເຮັດຈັ່ງໃດຢູ່ຂ້າງໃນມັນຫັ້ນນະ ໃຊ້ສາຍພານໝູນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ ຄືໂຮງສີເຂົ້ານີ້ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ.
ໂອ້ໂຫ
ໃຫ້ມັນໄປໄດ້ຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ.
ຖືວ່າມື້ນີ້ບ່າວຕົ້ນກໍມາໃນສະໄຕແບບຊາວນາເລີຍເນາະ ໃສ່ກຸບວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ ກຸບເພິ່ນມີບໍລິການຟຣີເນາະ ເພິ່ນກໍແບບວ່າ ຢູ່ນີ້ກໍທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເພິ່ນກໍຕ້ອງມີງອບແມ່ນບໍ່ ງອບໄມ້ໄຜ່ເນາະ ງອບໃບອີ່ຫຍັງທຸກຄົນ ອັນນີ້ເນາະ
ໃບຕານບໍ່?
ໃບຈາກຫຼືໃບຕານເນາະ ແຕ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີເນາະແບບນີ້ ມີແຕ່ກຸບເນາະ ບ້ານເຮົາຫົວແຫຼມໆເນາະ ແຕ່ວ່າໄທກໍເພິ່ນສະໄຕອີກແບບໜຶ່ງເນາະ ສະໄຕແບບນີ້ຂອງປະເທດໄທເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເຮັດແບບໃຫ້ເຂົ້າເນາະ. ອັນນີ້ທຸກຄົນເນາະ ຄືຫຸ່ນໄລ່ກາເດີທຸກຄົນ ຫຸ່ນໄລ່ກາເນາະ ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ນີ້ເພິ່ນຊິຫວ່ານກ້າໄວ້ແຫຼະ ຢ້ານນົກ ຢ້ານໄກ່ ຢ້ານເປັດກິນ ແລ້ວເພິ່ນຊິເຮັດຫຸ່ນແບບນີ້ໄວ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຂົາຮ້ອງຫຸ່ນໄລ່ກາເນາະ ແຕ່ຕອນນີ້ສະໄໝໃໝ່ນີ້ຍາກທີ່ຈະເຫັນເນາະ ແຕ່ບ່າວຕົ້ນຍັງນ້ອຍນີ້ ຖ້າຫວ່ານກ້າແລ້ວຕ້ອງມີໂລດຫຸ່ນແບບນີ້ ອາໄສໄລ່ນົກ ບໍ່ໃຫ້ນົກກິນເຂົ້າ ນົກມັນວ່າຄົນ ມັນກໍເລີຍບໍ່ລົງມາກິນເຂົ້າກິນກ້າຫັ້ນ. ແຕ່ສະໄໝໃໝ່ນີ້ຄົນບໍ່ເຮັດແລ້ວຊຸມື້ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຮັດແລ້ວ ສະໄໝມັນປ່ຽນ ເວົ້າງ່າຍຊະ.
ເບິ່ງດິນແຕກເຫີບອ້າຍເອີຍ ພຸ້ນນະ ດິນແຕກເຫີບ ບັນຍາກາດແບບທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາອີ່ຫຼີໂຕນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າໃນເມືອງເດ້ນີ້.
ດິນແຕກເຫີບນີ້ເນາະ ກໍຄືຢູ່ບ້ານເຮົາ ດິນແຕກເຫີບ ເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ໄປຫາຂຸດຂຽດ ຂຽດອີໂມ່ມັນຊິລົງນີ້ທຸກຄົນ ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວດິນແຕກເຫີບ ຂຽດອີໂມ່ມັນຊິລົງນີ້ ແລ້ວເຮົາໄປຫາໄງ່ຂຽດເນາະ ເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ໄປຫາໄງ່ຂຽດ ແກງໃສ່ຜັກຂີ້ສົ້ມດັງຂົມຢູ່ບ້ານເຮົາ ຄິດຮອດບ້ານ ວ່າງ່າຍເນາະ ຄິດຮອດບ້ານ.
ວ່າກັນໄປ ໃຫ້ອ້າຍເກັບພາບເດີອ້າຍເດີ ຖ່າຍຮູບເກັບພາບຫຼາຍໆ.
โอ้โห เข้าบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นวิวที่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมมาเด้ ระลึกถึงภาพนะฮะ จินตนาการแบบตอนที่ตัวเองอยู่บ้านนะฮะ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ นี่คือรถไฟจิ๋วนะ รถไฟที่เกิดจากแนวคิดของคนไทยนะฮะ สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับ บอกเลยว่า บ่าวเองประทับใจเนาะ งึดที่ละเห็นงึดว่าเพิ่นเฮ็ดคือมีแนวคิดเฮ็ดจั่งซี้เด้นะ เพิ่นบ่ย้านว่าเฮ็ดแล้วมันแล่นบ่ได้บ่ เฮ็ดแล้วสิมีคนให้ความสนใจบ่น้อ ว่าซั่นนะ แต่เพิ่นก็กล้าเฮ็ดนะฮะ กล้าลงทุน กล้าที่จะเสี่ยงกับความเสียหายหรือว่าความที่จะเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง ความคุ้มค่า มื้อนี้ก็บอกว่าได้เห็นแล้วนะฮะ คุ้มค่าแน่นอนกับการได้มานะฮะ เดินทางมาจากสมุทรปราการ มาฮอดนี่ถือว่าคุ้มค่าอีหลีท่านผู้ชมครับ ว้าว ต้นตาล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ ท่านผู้ชมครับ เป็นไปแล้วนะครับ นี่คือรถไฟของแท้นะฮะ วิ่งได้ด้วยพี่น้องเอ๋ย ว้าว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วเด้อ ไผสิไปนำรถไฟก็ถือว่ามาได้พี่น้องนะฮะ ฮอดสถานีแล้ว จบแล้วนะครับ ขบวนนี้นะครับ ถึงว่าสถานีต้นทางและปลายทาง เดี๋ยวเราจะได้ถึงเวลากลับแล้วนะครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เดินทางมาถึง ณ จุดหมายและเป้าหมายที่เราอยากมา ท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพบรรยากาศ บ่าวโบ้เองอยากให้มานะฮะ ขอบคุณนะฮะ สถานที่ที่ให้เราได้ถ่ายทำนะครับ ณ ทุ่งนาคาเฟ่ครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาก็มาได้นะครับ คลิปนี้บ่าวโบ้ขออนุญาตเดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ สิ่งที่สำคัญนะฮะ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะฮะท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าว บรรยากาศแบบทุ่งนา ทุ่งนา ทุ่งนา ณ ทุ่งนาคาเฟ่